อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ ที่สองกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับอ่ะไอที่เมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนไม่ได้ถอนเพราะฝนมันตกหนักนี่วันนี้เอามาถอนตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกบินหนึ่งนะอย่างนี้ แต่ว่าอาจจะเป็นถอนตอนดึกนะครับ หรือถอนตอนเช้าหรือไม่อาจจะรวมพรุ่งนี้ตอนเย็นทีเดียวเลยนะครับ อันนี้คือบินเมื่อวานนะ ของคุณแจ็ค คุณแจ็ค คุณแจ็คนะครับ กระถางหกนิ้วร้อยสี่สิบใบนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำการแพ็คให้นะครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้แพ็คไปพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ส่งส่งวันจันทร์นะครับ ก็เดี๋ยวทำการแพ็คให้ส่งวันจันทร์นะครับ แล้วของคุณหนูพินปุ๋ยเซียโป้ยเซียนห้าต้นนะครับ ชุดที่หนึ่งเนี่ยนะครับนี่ สวยๆเลย สวยๆเลยนะครับ นี่ใครสนใจโป้ยเซียนห้าต้น ห้าร้อยรวมค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีนะครับ ส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีห้าต้นห้าร้อยนะครับ ส่งทั้งกระถางแบบนี้นะครับ มีอีกสองชุดนะ มีอีกสองชุดนี่ มีอีกสองชุดนะนี่ชุดที่สองนี่ชุดที่สองก็สวย ชุดที่สามก็สวยนะครับ ดูรายละเอียดก็คลิปเมื่อเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนเนี่ยแหละนะครับ เนี่ย นะครับ ชุดที่สองกับชุดที่สามนี่ยังอยู่นะ แล้วก็ใครที่ต้องการเอาเพิ่มเนี่ยเพิ่มเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้บางโตให้บางโตบอกคะให้คัดให้นะครับ ก็จะเป็นคละสีคละแบบนะห้าต้นห้าร้อยนี่คละสีคละแบบ หรือจะเอาโทนชมพู โทนแดง รอบนี้โทนแดงน้อยโทนแดงน้อยจะเป็นโทนชมพูโทนเหลือง เออส่วนใหญ่จะเป็นโทนชมพูนะครับโทนชมพูเนี่ยเยอะนะครับเนี่ย นะครับ ก็เนี่ยตอนนี้สีสวยๆแดงแดงจะมีน้อยละแดงมีน้อยเพราะว่าตอนแรกแดงมันเยอะใช่ไหมเพราะว่าแดงมันออกดอกมันจะมาเร็ว ตอนนี้แดงหมดละแดงหมดลูกค้าไปหมดละนะครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าแดงไม่มีละคนตามหาแดงแล้วทีนี้นะครับนี่ นะครับห้าต้นห้าร้อยนะครับไม่มีค่าจัดส่งนะครับ รวมค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส ให้เรียบร้อยส่งทั้งกระถางด้วย หรือใครต้องการปริมาณนะครับ ก็ยี่สิบต้นพันหก ยี่สิบต้นขายแค่พันหกนะ รวมค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส ส่งทั้งกระถางด้วยนะครับมีมีอยู่สองชุดนี่ นะครับชุดละห้าร้อยนะครับชุดละห้าร้อยส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีนะครับ ส่งทั้งกระถางด้วย นะครับ ของคุณพี่ สติธรโอ้ยเดี๋ยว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 นี่คุณพี่สติธรนี่สามต้นนี้นะครับ คุณพี่สติธรก็เปลี่ยนไม้ไปต้นหนึ่งเน่านะครับ ไม้ไม้ต้นใหญ่ๆครับกระถางมากเนี่ยบางโตถึงไม่ค่อยจะอยากขายเท่าไหร่อ่ะ มันมันพอพอถอนออกมาแล้วรากมันเน่าเยอะนั่นนั่นก็เน่าต้นหนึ่งโอ้เน่าเยอะ รากเสียรากเน่าเยอะนะครับ เพราะว่ามันไม้มันคับกระถางมากมันเบียดมันเบียดมากจนนี่ของคุณพี่สติธรนะครับนี่ลืมลืม นี่ใหญ่มากนะครับ ขายไปคุณพี่สติธรรับไปต้นละห้าร้อยเองต้นนี้ นะครับ ตอนแรกขายแปดร้อยไม่มีใครซื้อขายห้าร้อยคุณพี่สติธรรับเลย นะครับ ก็นี่เดี๋ยวเดินมาก่อนนะครับนี่ก็ของคุณพี่สติธรด้วยนะครับ ก็รับไปเลยรับไปเลยนะครับ ขายง่ายๆนี่แหละนะครับ ก็เอาไปทำต่อเอาแล้วกันนะครับ เป็นหน้าวังครับสวย นะครับเนี่ย อ่าแล้วก็นี่สามต้นนะครับมีเพชรบ้านนาต้นหนึ่งอ่าเรียบร้อยของคุณปีชาต้นยี่สิบยี่สิบสี่ส่งทั้งกระถางเนี่ยปีชา นะครับต้นที่ยี่สิบสี่ส่งทั้งกระถางอะไรนะอะไรยุยี่ยุยี่นะครับส่งทั้งกระถางเลยนะครับของพี่ปีชานะครับ อันนี้เป็นสีของตอนะใช่ไหม เฮ้ยสีของตอแปลกเว้ยเฮ้ย โอ้ยเป็นลูกไม้ด้วยอ่ะ โอ้ โหสีของตอไม่ธรรมดา อันนี้ไม่ธรรมดาต้นนี้สีของตอก็สวยอ่ะมันคืออะไรอ่ะนี่บางโตก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะ นี่ของคุณปีชาเนี่ยยุยี่ตัวยุยี่ตัวนี้ ใช่ไหมน่าจะใช่นะเนี่ย ไม้ตัวเก่าเนี่ย สวยมากนะครับเนี่ย แล้วของพี่แก้วตา พี่แก้วตานะครับโตหาแป๊บหนึ่ง นะครับอ่านี่พี่แก้วตาสามต้นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ของคุณโจ๊ะของคุณโจ๊ะเนี่ย ของโจ๊ะมีตอลีลาต้นหนึ่งเนี่ยตอนแรกตอลีลาที่มันแน่นๆกระถางนี่มันโตเครียดมากนะกลัวมันจะเน่าตอลีลาเนี่ยมาตอนเนี้ยคือที่มันแน่นๆกระถางนี่รากเสียเกือบทุกต้นเลยนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันเบียดกระถางมากมันโตไปไว้ตรงนู้นไงแล้วตอนนั้นก็คือไม่ได้ดูไม่ได้สนใจเลยพอมันหมดดอกมันโตก็เก็บลงหลังบ้านเลยแล้วก็เนี่ยเพิ่งเอาขึ้นมาเนี่ย ก็ให้ดอกแล้วโคนมันใหญ่มากโคนมันใหญ่มากนะครับจริงๆมันต้องไปขึ้นกระถางสิบสี่นิ้วกระถางจานหมดแล้ว นะครับนี่บางโตไม่มีเวลาทำนะครับก็ปล่อยมันอยู่เงี้ยเนี่ยพอดอกออกมาก็ให้น้องชายน้องสะใภ้และบิ๊กนี่ยกมาไว้ข้างหน้าเนี่ยยกมาไว้ตรงนี้หมดเลย นะครับเนี่ยใหญ่มากนะครับเนี่ยบางโตถึงไม่ขายราคาถูกๆแล้วเพราะว่าไม้มันใหญ่มันถอนออกมามันใหญ่เนี่ยมันขายบางโตถึงขายราคากระถางจานเนี่ยต้นเดียวขายสี่ร้อย ขายราคากระถางจานเลยว่าไม้มันใหญ่มากเนี่ยดูดิถอนออกมาเนี่ยดูดิเป็นไม้กระถางจานชัดๆเพราะนั้นก็อย่าว่าบางโตว่าอยู่ๆทำไมขายราคาแพงขึ้นไม่ใช่ราคาแพงขึ้นแล้วราคาราคาปกติของไซส์สิบเอ็ดนิ้วเลย นะครับคือไม้มันใหญ่อะไม่มันเป็นราคาปกติของกระถางไซส์สิบ กระถางจานใช่ไหมเพราะว่าไม้มันใหญ่อะเนี่ยไม้มันไซส์กระถางจานทั้งนั้นเลยเนี่ย นะครับแต่มันอยู่ยังอยู่ไซส์สิบเอ็ดนิ้วเพราะว่าบางโตไม่มีเวลาเปลี่ยนกระถางแล้วดอกมันหมดส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยตัวไม้ตัวเก่าเห็นไหมเนี่ย เนี่ยดูดูโขดก็รู้เป็นไม้ตัวเก่าๆทั้งนั้นนะครับ อ่าของคุณโจ๊ะนะครับของบางบางบางซอแลบางซอแลนะครับเนี่ย บางซอแลนี่สามต้นนี้นะครับบางซอแลสามต้นนี้อ่าผมเปลี่ยนไม้ต้นนี้ไปต้นนึงนะของบางซอแลเพราะว่าไอ้ต้นเดิมมันน่ะเสีย รากข้างขวาเน่าทั้งเส้นเลยนะครับก็ยังไม่ได้บอกบางเลยเพราะว่างุนหงิดอยู่สองเจ้าของคุณสศิธรนี่ก็เสียของบางบางบางซอแลนี่ก็เสีย แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งที่เป็นตอลีลาจ๋าเลยอ่ะนะครับสั่งแรกๆเลยอ่ะนั่นก็รากเน่าโอ้โหอันนี้ก็แบบ แต่ลูกค้าก็ไม่ซีเรียสลูกค้าบอกไม่เป็นไรเอาต้นเปลี่ยนต้นอื่นมาให้แล้วกันเพราะว่ามันมัน มันจริงๆอ่ะเอาไปก็ไปตายเอาไปก็เป็นไม้ซากอย่างเงี้ยมันก็เสียยี่ห้อเปล่าก็เลยเนี่ยต้นนี้ก็ตอนแรกก็ว่าจะลุ้นแต่ว่าเออรอดเพราะว่ามันยังไม่ใหญ่มากส่วนใหญ่ไม้ใหญ่ๆจะมีปัญหา นะครับเพราะว่ามันคับกระถางเกินไปนะครับของคุณสปันกระถางแปดนิ้วร้อยห้าใบนะครับเดี๋ยวจัดการให้ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้บิ๊กแพ็คใช่ไหมแปดนิ้วกับหกนิ้วเนี่ย เอ่อของ ของคุณคุณอ้ายของคุณป้านิดนะครับนี่ป้านิด ป้านิดผมจัดการอ่า มีเพชรบ้านนาสามต้นนะครับแล้วก็ป้านิดโทรมานอกรอบบอกว่าเอาชฎาเพชรให้ป้าสองต้นแล้วก็เนี่ย ชฎาเพชรให้ป้าสองต้นนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย แล้วก็เอ่ออะไรนะแดงอุดมทรัพย์สามต้นนี่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับของคุณป้า ป้านิดนะครับของเรียบร้อยแล้วนะครับก็ พอดีว่าลูกค้าอีกเจ้าหนึ่ง นะครับก็ไม่โอนตังบางโตก็เลยเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเลยนะครับก็คือให้ป้านิดรับไปนะครับได้ได้แดงอุดมทรัพย์ทั้งสามต้นนะครับเป็นตอญี่ปุ่นสองต้น ก็ทรงใหญ่ๆเลยแล้วก็มีต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับนี่ของป้านิดรับไป นะครับแล้วก็มี หมอพี่หมอนะครับพี่หมอสมพงษ์นะครับนายแพทย์สมพงษ์นะครับนี่ นะครับสามต้นห้าร้อยนะครับนี่นะครับอันนี้ก็มีอะไรนะช็อกโกแลตชิพแล้วก็มีลูกไม้ทั้งสองต้นนี้นะครับชุดที่สอง นะครับแล้วของคุณโยสามต้นห้าร้อยชุดที่สามนะครับส่งทั้งกระถางนะครับ อ่าหมดบินอันนี้แล้วนะหมดบินอันนี้แต่ว่าอันนี้ของคุณพี่ประทีปนะครับพี่ประทีปเนี่ย พี่ประทีปนะครับเนี่ยก็มี ต้นที่เท่าไหร่นะต้นที่หกสิบเอ็ดเนี่ยแล้วก็สามต้นนี้นะครับเดี๋ยวส่งวันจันทร์นะครับแต่เอาไปวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวแพ็คส่งวันจันทร์นะครับแล้วก็ของเจ้าที่ยังไม่ได้ถอนนี่ไม่ใช่ไปไหนนะอยู่ในนี้แหละนะครับอยู่ในนี้แต่ยังไม่ได้ถอนนะครับอยู่ในนี้แต่ยังไม่ได้ถอนนะครับก็จะไล่ไล่เรียงไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเอาเอาเอาอันนี้ดูอันนี้ก่อนดูอันนี้ก่อนเริ่มเก็บแล้วครับ ดูอันนี้ก่อน อ่านี่ ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะ ถ้าลูกค้าต้องการเนี่ยถอนแล้วมันใหญ่อย่างนี้จริงๆของมันใหญ่ของมันดีของมันสวยเนี่ยนะครับแล้วขายราคาเนี้ยสามต้นเก้าร้อยเนี่ยขายต้นเดียวก็เท่ากระถางจานอ่ะอ่าใครเอาต้นเดียวก็ขายเข้ากระถางจานอ่ะ นะครับแต่ใครเอาสามต้นก็ขายเป็นกระถางสิบเอ็ดนิ้วแต่ดูเด็กโขมันถอนมามันกระถางจานชัดๆนะครับก็เห็นพร้อมกันเนี่ยแหละเห็นตอนถอนก็เห็นเห็นก่อนเห็นก่อนถ้าลูกค้าแป๊บเดียวนะครับพอถอนปุ๊บก็ลงเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานถอนไม่ได้ฝนตกหนัก นะครับเนี่ยต้นที่หกที่เจ็ดเนี่ย หกกับเจ็ดนี่ใหญ่ๆนี่ต้นที่เจ็ดนี่ยังไม่มีใครเอานี่ต้นม่วงนี่ดอกม่วงทั้งหมดเลยนะต้นหกกับต้นเจ็ดนี่ต้นหกนี่สวย นะครับเนี่ยก็ยังงงลูกค้าทำไมไม่เอาสตาร์พิงค์เนี่ยนะครับต้นหกต้นเจ็ด ต้นเก้านี่ต้นที่เก้าก็สวยนี่ต้นที่เก้านี่ดอก ต้นที่เก้านะครับต้นที่เก้าก็สวยนี่ เดี๋ยวแม่บางโตนี่ไม่ถนัดเลยนะครับ นี่ ต้นดอกนี้ดอกนี้นี่นี่นี่สวยไหมสวยมากดอกเพิ่งจะบานเนี่ยเนี่ยเป็นไม้เก็บข้างในเนี่ยเนี่ย เนี่ยคล้ายๆแดงอุดมทรัพย์อ่ะเนี่ย คล้ายๆแดงอุดมทรัพย์เลยแต่ซ้อนสองเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นที่เก้าเนี่ยคล้ายๆแดงอุดมทรัพย์เลย อ่ากล้องก็ไม่โฟกัสเนี่ยคล้ายๆแดงอุดมทรัพย์เลยเนี่ย คล้ายๆแดงอุดมทรัพย์เลยแต่ซ้อนสองเนี่ยดูดิสวยไหม นี่เห็นไหม สองชั้นนะเนี่ย นะครับเนี่ยต้นที่เก้านะครับต้นที่เก้า ก็ต้นเดียวสี่ร้อยนะครับค่าส่งหกสิบสามต้นเก้าร้อยค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับต้นที่สิบเนี่ยต้นที่สิบอยู่ไหน อ่าต้นที่สิบนี่ก็สวยเอาดอกไปไหนเนี่ยต้นที่สิบก็ Star Pink เหมือนกันนี่ ดอกสวยๆเนี่ยต้นที่สิบนะครับ อ่าแล้วก็มาสิบแปดนี่สิบแปด สิบแปดก็เนี่ย สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับขวดใหญ่ด้วย สิบแปดแล้วก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสามหาไม่เจออ่านี่ยี่สิบสามนี่นี่ดอกตัวนี้นี่แดงฉ่างๆตัวนี้นี่สวย ใช้ได้นะครับเนี่ยสวยมากสวยมาก ยี่สิบสามยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้านี่ก็เป็น Star Pink นะครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดนี่ใหญ่มากเลยไม่มีใครเอาเนี่ย นี่ตัวนี้สวยมากนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ายี่สิบแปดเนี่ยยี่สิบแปดเนี่ยยี่สิบแปดก็เหมือนกัน Star Pink อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นสองสีเนาะอันนี้เป็นตัวนี้นะครับสองสีนี่ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเป็นแดงอุดมทรัพย์ข้างหนึ่งแล้วเป็นระฆังทองข้างหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับมีกี่ต้นสองสี่หก แปดสิบสิบเอ็ดต้นมีสิบเอ็ดต้นเนี่ยมีสิบเอ็ดต้นใครรับทั้งสิบเอ็ดต้นนี้ รับเหมาสิบเอ็ดต้นนี้บางโตขอสามพัน อ่ารับเหมาสิบเอ็ดต้นนี้บางโตขอสามพัน อ่ารับเหมาสิบเอ็ดต้นนี้บางโตขอสามพัน นะครับอ่ารับเหมาสิบเอ็ดต้นนี้บางโตขอสามพันนะครับ แล้วก็บางโตขอค่าส่งแค่ร้อยเดียว นะครับรับเหมาสิบเอ็ดต้นนี้บางโตขอสามพันบางโตขอค่าส่งแค่ร้อยเดียวนะครับนี่เลยตามตามตามเซตนี้เลยตามเซตนี้เลยนะครับ หกเจ็ดสิบเอ้ยหกเจ็ดเก้าสิบ นะครับสิบแปดยี่สิบสามยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนะครับสิบเอ็ดต้นนี้ ท่านใดรับเหมาสวยๆใหญ่ๆเนี่ยเห็นมาแล้วเห็นตอนถอนนี่ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากเลยถอนมาแล้วใหญ่ทุกต้นสวยๆใหญ่ๆนี่บางโตขอสามพัน นะครับเท่ากับสิบต้นแถมหนึ่งเลยนะครับขอค่าส่งร้อยเดียวค่าส่งเนี่ยมีสามร้อยแน่ นะครับนี่เดี๋ยวจะไปสองกล่องกล่องละร้อยเก้าห้าร้อยเก้าห้าก็ โอ้ไม่ใช่สามร้อยเว้ย บิ๊กนี่ไปสามกล่องนี่สามร้อยพอไหมให้ไปสองกล่องเนี่ย มันร้อยเก้าห้ากับร้อยเก้าห้าเลยเนาะ
มันจะประมาณ ค่าส่งมีมีสามร้อยได้สามร้อยนิด
อ่าเห็นไหมเนี่ยค่าส่งนะครับอันอันนี้คืออันนี้คือมือปืนรับมือมือปืนขาประจำที่ส่ง อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์นะครับเนี่ยคือค่าส่งสามร้อยแน่ๆสามร้อยกว่านะครับบางโตขอร้อยเดียวก็คือเป็นค่าแรงเขาแหละนะครับเป็นค่าแรงแพ็คเป็นค่าแรงอะไรเขาแหละ นะครับบางโตขอร้อยเดียวนี่ค่ากล่องอีกสองใบกล่องใบใหญ่กล่องใบใหญ่ใบละยี่สิบนะอ่านี่เป็นกล่องขนมนะกล่องยี่สิบก็เป็นสี่สิบค่าส่งอีกลูกค้าให้มาร้อยหนึ่งบางโตออกอีกสองร้อย นะครับก็เป็นเป็นสองร้อย สองร้อยสี่สิบที่บางโตออกให้ลูกค้านะครับเพราะนั้นก็ก็ อ่ะช่วยสนับสนุนบางโตหน่อยนี่สิบเอ็ดต้นนี้บางโตขอ สามพัน ขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส แค่ร้อยเดียวนะครับลูกค้าที่รับต้นไม้บางโตแล้วเห็นค่าส่งอ่ะลูกค้าก็พอจะรู้ว่าบางโตออกค่าส่งให้เกือบทุกเจ้าแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำจิตน้ำใจกันนะไม่ต้องมานั่งแบบ ไม่ต้องมานั่งแบบทวงกันแบบโอ้ยสิบยี่สิบสามสิบก็ต้องมานั่งทวงกันโตไม่อ่ะเล็กๆน้อยๆออกให้ลูกค้าเลยตัดปัญหานะครับบางทีไม้บางโตอ่ะมันไม่ค่อยได้แถม ไม้บางโตไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยได้เก็บเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรหรอกก็เอาเป็นอย่างนั้นน่ะเนี่ย แล้วก็เพชรบ้านนานะครับนี่ยังไม่ได้ถอน ของคุณพรมพรมมานะครับของคุณจา นะครับจาเอ่อตรงนู้นนะครับตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันเปิดมันมีบินอีกใบหนึ่งเพราะวันนี้เอาแค่เมื่อวานนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันมีมันมีอีกใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วนี่ของคุณรัตนะครับของคุณรัตนาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นะครับเดี๋ยวบินมันจะออกอีกใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันใหม่เพราะเอา เอาเจ้าที่มีตามใน list เมื่อวานก่อนแล้วก็มี มีต้นที่ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยสอง โอ้แต่มันสวยทุกต้นอ่ะจริงๆจริงๆก็ก็ลูกค้าเลือกได้ทุกต้นแหละทุกต้นคือยังไม่ได้ test ดอกนะอันนี้พูดก่อนนะครับดอกแลบบ้างไม่แลบบ้างนะอันนี้คือแต่ส่วนใหญ่มันจะแลบนะครับดอกมันจะแลบบ้างไม่แลบบ้างเพราะบางตัวยังไม่ได้ test ดอกถ้า test ดอกขึ้นกระถางสิบเอ็ดนิ้วแล้ว บางตัวไม่ได้ขายราคานี้แล้วนะครับเป็นเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยนะครับ ก็ กิ่งก้านทรงโขด ใบ โอเคแล้วเหลือแค่ดอกเท่านั้นแหละนะครับ สองสามสี่ห้า นะครับ ต้นหก คุณพรมมารับไปแล้วนะครับ ครับเจ็ดเจ็ดอยู่ไหนเจ็ดอยู่ฝั่งนู้นแหม นี่เจ็ด ก็ดูคลิปเต็มแล้วกันนี่เจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ด อ่าแปดคุณจารับไปแล้วนะครับจาจาจารัญญาใช่ไหมเออแล้วก็คุณเก้าคุณพรมมารับไปแล้ว สิบสิบเอ็ดนี่สิบ สิบอยู่ไหนสิบอยู่ฝั่งนู้นอีก นี่สิบนี่สิบสิบอยู่นี่สิบสิบเอ็ด นะครับ สิบสิบเอ็ดนะครับ สิบสี่ สิบสี่อยู่นี่ นะครับสิบเจ็ดสิบเจ็ดอยู่ข้างหลัง สิบเจ็ดอยู่ไหนหาสิบเจ็ดก่อนนี่สิบเจ็ด นะครับนี่สิบเจ็ด สิบเก้า แม่มันโดดไปก็โดดมาเว้ยบางทีก็แบบงงกันอ่ะสิบเก้าอยู่นี่ สิบเก้ายี่สิบอ่ะยี่สิบอยู่ฝั่งนู้นอีกอ่าไม่เป็นไร ยี่สิบนะครับนี่ยี่สิบโอ้ยกิ่งก้านใบดอกสวย ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ยี่สิบสองเนี่ย ดูดิ ไม้ดีพิมพ์นิยมใบเหมือนกันเป๊ะนะครับกิ่งก้านเดินกิ่งเดินก้านเดินอะไรแม่เดียวกันเหมือนกันเป๊ะนะครับ ขาดแค่ดอกแหละทีเนี้ยดอกนั่นก็คือ ตามตามมาตรฐานของเพชรบนา นะครับในร้อยในร้อยหนึ่งก็จะมีแบบไม่แลบมั่งก็ตีว่ายี่สิบแล้วกันอีกแปดสิบแลบนะครับเพราะฉะนั้นบางโตก็ยังไม่ได้ test ไอ้พวกเนี้ยที่ใส่กระถางนี่รอรอดอกนะเนี่ย เนี่ยยังไม่ได้ test ที่ไม่ขายคือมันขายแล้วเดี๋ยวกลัวมีปัญหา แล้วก็มาปรึกษากับน้องน้องบอกว่าโอ๊ยขายไปเถอะบังนะครับเราก็ต้องบอกลูกค้าแหละนะครับเพราะบางโตซีเรียสมากเลยสมมติมันเกสรไม่แลบเดี๋ยวกลัวจะว่าว่าของของไม่แท้ของ ของปลอมอย่างเงี้ยบางโตก็เลยแบบไม่อยากขายนะครับแต่ว่าพอคุยกับน้องแล้วน้องเขาขายไปบางเพราะเพชรบ้านนามันร้อยหนึ่งอ่ะมันไม่มันไม่แลบอยู่แล้วยี่สิบตามมาตรฐานของมันอยู่แล้วเราจะจะจะรอแบบรอให้แลบทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้เราก็ มันก็มาตรฐานมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วเราจะมานั่งซีเรียสทำไมนักหนาเพราะว่า เพราะว่า ลูกค้าทุกคนน่ะที่เลี้ยงเพชรบ้านนาก็จะรู้เรื่องนี้คือในร้อยเมล็ดเนี่ย มันจะเกสรไม่แลบอยู่ประมาณยี่สิบนะครับตามมาตรฐานเลยนะถ้าใครได้แบบแลบเยอะก็ดีใครได้แลบน้อยก็ดีบางคนนี่ได้ครึ่งครึ่งเองนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็คือของบางโตเนี่ยคือแบบเนี่ยทั้งหมดนั่นน่ะเนี่ยหมดเนี่ย สามร้อยกว่าเนี่ยสามร้อยกว่าเนี่ยเนี่ย ก็คือเพิ่งไม่แลบอยู่เจ็ดแปดต้นนะครับเพราะฉะนั้นบางโตก็ก็ คิดว่ามันพอได้แหละพอได้แหละก็เลยนี่รอชุดนี้อีกรอชุดนี้รอ test ดอก นะครับนี่พอเปลี่ยนกระถางสิบเอ็ดนิ้วแล้วใหญ่เลย ดูเป็นไงเปลี่ยนกระถางไปสิบเอ็ดนิ้วบอกขึ้นมานี่ใหญ่เลยเป็นไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะแลบแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับเนี่ยเห็นเห็นเลยนะครับเนี่ยนะครับง่ายๆเลยง่ายๆเลยพอแลบนี่คือ กิ่งก้านใบมันใช้ได้แล้วไง เออมันใช้ได้หมดแล้วไงหรือแค่ดอกเนี่ยพอแลบนี่เดี๋ยวยกขึ้นไปเลยเดี๋ยวยกขึ้นไปยกขึ้นไปก็เป็นเป๊ะละนะครับเป๊ะละ นะครับแต่ว่าด้วยความเป็นเพชรบ้านนาพอพอสายเลือดมันเป็นตามสายเลือดแหละถึงเวลาวันหนึ่งมันก็ต้องแลบ นะครับอย่างต้นใหญ่ของบางโตบางโตก็ต้องพูดแล้วพูดอีกเพราะว่าแต่ก่อนไม่แลบเลยนะมันเพิ่งมาแลบเมื่อเมื่ออยู่ร้านข้างในซอยนี่แหละพออากาศมันได้อะไรมันได้มันแลบของมันเอง นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ ก็เพชรบ้านนาก็คือเพชรบ้านนาแหละนะครับถ้าขอให้มันมาจากต้นขอให้แม่มันเป็นเพชรบ้านนาเหอะแต่ขอให้เป็นแบบ ตัวต้นแม่นะถ้าเป็น เอฟ วัน เป็น เอฟ วัน แล้วมาทำลูกเงี้ยก็โอกาสเกสรแลบก็จะน้อยลง เอฟ ทู มาทำลูกเงี้ยโอกาสเกสรแลบก็จะน้อยลงมันก็น้อยลงตามเซตนะครับแต่อันนี้มันเป็นตัวตัวกิ่งแม่ทั้งหมดนะครับมันก็เลยแบบเออลูกมันก็ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะที่ได้เกสรแลบเยอะ เพราะนั้นก็เนี่ยยังมีตรงนี้แหละครับแต่ใครที่รับไม่ได้แบบว่าอุ้ยต้องมานั่งลุ้นแลบไม่แลบไม่เอาหรอกรอดีกว่าอ่าก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสั่งเอาสำหรับเนี่ยคือคนรับได้ไป test ดอกดูไป test ดอกดูลูกค้าหลายคนที่มาซื้อก็ซื้อซ้ำไปเขาเขาก็บอกว่าเออซื้อไปสี่ห้าต้นมันก็มีแลบบ้างมีแลบสองต้นไม่แลบต้นหนึ่งมีแลบสามต้นไม่แลบต้นหนึ่งบางคนซื้อไปโหดหน่อยมีซื้อไป สี่หรือห้าต้นบอกว่าแลบต้นเดียวไม่แลบอีกสามแต่ทุกอย่างเหมือนกันหมด ก็โอเคนะครับเขาบอกโอเคเพราะเขารู้อยู่เขารู้อยู่มันเป็นอย่างนี้นะครับไอคนที่แบบดื้อตาใสหรือหรือแบบรู้ทั้งรู้แต่ว่าทำเป็นไม่รู้เนี่ยทำเป็นแบบมันนู่นนี่นั่นอ่ะบางโตโดนมาแล้ว คือพวกนี้จะเรื่องของเรื่องคือ ใจใจก็อีกอย่างนึงไงใจไม่ร้อยอ่ะใจไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ก็ปล่อยเขา ก็ปล่อยเขาตามนั้นนะครับเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเอาตามนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอไอเนี่ย ไอตัวตัว ตัว เพชรบรรณาตัวเนี้ยนะครับก็เอาตามนั้นเลยนะครับก็เนี่ยยังมีอยู่นะครับต้นละสามร้อยค่าส่งหกสิบนะครับ ก็เดี๋ยวซื้อหลายต้นก็ลดหลั่นค่าส่งลงไปนะครับราคานี้ไม่แพงนะครับนี่เพิ่งย้ายกระถางมา พอย้ายกระถางปุ๊บโอ้โหรากเต็มต้นเลยใหญ่นะครับเนี่ย เสียบโพไซดอนเนาะนี่ไม้เล่นรากตัวนี้เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์หนึ่งนี่สวยไหมดูรากถักนะ ยังไม่ได้แต่งด้านบนนะอ๋อยังไม่ได้แต่งไม้ให้ให้ให้บางซอแล้วเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จอันนี้จะไปแต่งไม้นะแล้วก็ไม้ขึ้นเรียบร้อย ไม้ขึ้นเรียบร้อยนะครับพร้อมพร้อมนะครับท่านใดวันเสาร์อาทิตย์ว่างๆก็แวะมาร้านชวนชมบังโตต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะนะครับก็ฝากฝากร้านชวนชมบังโตด้วยเอ๊ะต้นนี้ลูกค้ารับยัง ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> บังโตก็คิดไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวทำของบางซอแลก่อนเดี๋ยวทำของบางซอแลก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันคือต้นนี้ ต้นนี้แล้วก็ต้นไหนอีก แล้วก็มีต้นเล็กนะครับต้นไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำของบางซอแลก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวทำต้นนี้ก่อนนะครับนี่ไม้ก็ทยอยทยอยปลูกไปเรื่อยๆแล้วครับเนี่ย นะครับก็ไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วก็ยังมีตรงนั้นนะครับโป้ยเซียนก็มีอ่ามีแคตตัส แคตตัสยังอยู่เด้อแคตตัสยังอยู่นะครับน้องชายขึ้นไปอยู่นี่มีมีแปดชุด เมื่อวานเมื่อเช้าเมื่อเช้าก็ลงนะเมื่อเช้าก็ลงลงลงในไลฟ์สดในยูในใน Facebook แต่ว่าแชร์มาใน YouTube ไม่ได้บางโตก็ไม่รู้จะทำยังไงมันแชร์ไม่ได้บางทีก็แชร์ได้บางทีมันก็ขึ้นให้แชร์ บางทีสองครั้งแล้วนะแชร์ไม่ได้อ่าถ้าลูกค้าท่านใดพอมีความรู้เรื่องว่าไลฟ์สดแล้วต้องแชร์ไป Facebook เนี่ยเอ้ยไลฟ์สดจาก Facebook เนี่ยแชร์ไป YouTube ทำยังไง นะครับเพราะแต่ก่อนนะมันจะมีขึ้นว่าแชร์ไป YouTube ใช่ไหมแชร์ไปที่ YouTube อ่าได้แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ขึ้นเลยมันขึ้นถ่ายทอดสดอย่างเดียวแล้วพอกดกดปิดเนี่ยมันไม่ให้เราแชร์เลยมันให้มันก็โพสต์อัตโนมัติเลยนะครับเพราะฉะนั้นบางโตก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับบางโตก็เลยต้องลงคลิปอย่างนี้แหละเพราะเดี๋ยวกลัวพอไลฟ์สดที่ Facebook อีกไปลง YouTube ไม่ได้อีกนะครับคนใน YouTube ก็มาว่าแบบว่าเอ้ยทำไมใน YouTube ไม่มีอ่ะเพราะว่าติดตามอยู่กันใน YouTube นี่แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ รากอย่างนี้ นี่เป็นไง รากลีลาอย่างนี้ เอ บางทางบางโตจัดการแต่งรากเหลารากให้มันได้ทรงแบบนี้ ใครสนใจบางโตขอพันหนึ่งไซส์กระถาง เท่าไหร่เนี่ยเต็มครึ่งปี๊บนะเนี่ยเต็มเต็มแล้วเนี่ยไม่มีกระถางลงลงไว้ก่อนเนี่ย นี่กระถางเนี่ยไซส์นี้ก็เต็มกระถางครึ่งปี๊บต้นใหญ่สวย ทำรากไว้นะครับแต่งรากให้มันเป็นลีลาท่าทางงดงาม นะครับเนี่ยขอพันหนึ่งขอค่าส่งก็ร้อยหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ